ตกใจทั้งไอจี เกิดอะไรขึ้นกับ แพทริเซีย หน้าบวมช้ำ-เบ้าตาเขียว เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ความฮอตไม่ตกเลย สำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งอย่าง แพทริเซีย ธัญชนก กู๊ด หวานใจของไฮโซหนุ่มรุ่นพี่อย่าง โน๊ต-วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ ทายาทเรเชอร์การไฟฟ้า นั่นเอง โดยล่าสุดแพทริเซียได้ร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง เด็กใหม่2ซีรีส์สะท้อนสังคมระดับอินเตอร์ ทาง Netflix ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้แพทริเซียนั้นพลิกบทบาทครั้งสำคัญ เธอแสดงเป็น มินนี่ นักเรียนสาวไฮโซ สุดเอาแต่ใจ ชอบโกหก ให้เงินพ่อคอยตามล้างตามเช็ดวีรกรรมสุดแสบที่เธอก่อ โดยเฉพาะคดีสะท้านประเทศ อย่างการขับรถชนดับ4ศพ จนได้ฉายาว่า มินนี่4ศพ ล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของเธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง ที่หน้าตาบวมช้ำเนื่องจากรถแต่งเอฟเฟกต์เข้าฉากการแสดงนั่นเองค่ะ